ครับผมสวัสดีครับอ่าเจอกันอีกแล้วนะคะผมพยายามจะลงคลิปเอ่ออาทิตย์หนึ่งสัก สองสาม คลิปนะฮะรบกวนเพื่อนๆติดตามด้วยนะฮะสายอากงนะฮะเซียนแปะโรงสีนะครับผม วันนี้ผมก็นั่งมองยันนะฮะยันหนึ่งกาที่เขาแจกแจกกันเนี่ยฮะ ดูว่ายุคยุคก่อนนะยุคยุคก่อน ยุคต้นๆกับยุคปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะมองออกนะครับผมนะฮะ เพื่อนๆน่าจะมองออกนะฮะว่าอันไหนยุคต้น ยุค ยุคล่าสุดยุคปัจจุบันนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือปัจจุบันนะฮะอ่ะก็ไปเมื่อประมาณ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะสัปดาห์ที่แล้วนะฮะนี่นะฮะ นะครับผมอันนี้ยุคปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมทีนี้มันต่างกันยังไงอะเอ่อลักษณะตัวอักษรเนี่ย เท่ากันไหมก็เท่ากันนะครับผมนะฮะก็เทียนกัวซื่อฮกโง่ลี่นะฮะก็เหมือนกันเป๊ะเลยซ้ายขวานะครับผม แต่ สิ่งที่ผมมองเนี่ยมองด้วยมองด้วย มองด้วย มองด้วยตานะฮะนะฮะก็ต่างกันที่ฟอนต์นะฮะฟอนต์ความหนากับความบางนะฮะอันนี้ฟอนต์บางกว่านะปีเก่าจะบางกว่านะครับผมแล้วก็ เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยอย่างตัวเนี้ย อ่ะดูตัวเทียนก็ได้ตัวแรกเลยนะฮะอืมเห็นนะ นะฮะอ่ะเพื่อลองดูนะฮะนะกับ แบบนี้นะฮะเห็นไหมมันจะหนากว่านะฮะเออก็คือว่า เอ่อตัวตัวมันจะหนากว่านั่นเองนะครับผมนะฮะ แล้วก็สีหมึกนะฮะสีหมึกล่าสุดเนี่ยที่แจกที่ที่วัดเนี่ยอันนี้เพื่อนๆมองอาจจะเป็นสีเขียวนะแต่มันจะออกเหมือนเกือบดำอ่ะนะฮะเขาบอกเป็นหมึกจีนนะครับผมนะฮะ ดูเครื่องหมายถูกนะฮะเอ่ออันนี้จะสกรีนได้ชัดกว่าแล้วก็แล้วก็เส้นมันจะหนากว่าอันนี้ตัวสองห้าหนึ่งเก้ามันจะบางกว่านะครับผม นะฮะตัวดาวกระจายข้างล่างก็เหมือนกันนะฮะเห็นนะ มันก็จะหนากว่าหมดเลยนะแล้วก็หางสั้นเหมือนกันนะครับผมนะฮะก็คือถ้าเราเรียกยันอันนี้เขาเรียกว่ายันหนึ่งกา สองวนหางสั้นนะครับผมหนึ่งกาสองวนหางสั้นคือเอ่อหนึ่งกานะฮะสองวนก็คือหนึ่ง สองนะครับผมเขาจะเรียกด้านเดียวนะฮะไม่เรียกสี่วนนะฮะอย่างเงี้ยสองวนหนึ่ง แล้วก็หางสั้นนะครับผมนะฮะ หนึ่งกาสองวนหางสั้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมส่วนปีอะไรอะไรอะไรก็ เออแล้วแต่เพื่อนจะ ไปหา มาเนาะอืมแต่ผมมีก็มีสองห้าหนึ่งเก้านะฮะอันนี้ผมก็เลคเชอร์เอาไว้นะฮะอืมสองห้าหนึ่งเก้าของผมเนี่ยคืออะไรนะฮะผมได้มาก็ก็ได้มาจากผู้ที่เชื่อถือได้นะฮะอืมก็ได้มาแบ่งๆมาให้นะฮะประเภทหนึ่งกาเล็กเห็นไหมสองวนหางสั้นนะครับผมสร้างปีสองห้าหนึ่งเก้านะฮะจัดสร้างโดยไทยสงวนนะฮะบล็อกเทียนแหว่งนะฮะอืมประมาณนี้สี่คูณหกนะครับผมบล็อกเทียนแหว่งนะครับผม บล็อกเทียนแหวงก็เทียนแหวงน่าจะทำบล็อกนะฮะอืมแล้วก็ผู้จัดสร้างก็จะเป็นไทยสงวนนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจก็ไปที่อัปเดตที่ศาลาเลยแล้วกันก็จะมีสแตมป์ครับแจกฟรีห้ามจำหน่ายหน้าศาลานาทีทองสิรินะครับผมก็จะสแตมป์มาอย่างนี้นะฮะ ครับผมก็จะได้ณปัจจุบันนะครับผมส่วนเนื้อเนื้อเนื้อผ้า เนื้อผ้ามันเหมือนกันนะนะครับผมแต่ ตรงนี้มันจะออกส้มกว่าหน่อยๆนะฮะผมแล้วก็อันนี้จะออกเหลืองเหลืองจ้าเลยนะครับทีนี้แล้วมองยังไงล่ะ แท้ แท้ไม่แท้มองยังไงเขาจะมองที่ฟอนต์กันนะฮะ ก็มันจริงๆแล้วมันสามารถทำออกมาลอกเลียนแบบได้นะครับผมผมบอกได้เลย นะครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่ความ มันมีปัจจัยมันมีปัจจัยจริงๆนะ ถ้าคนจะหลอกมันก็หลอกได้อะแต่ผมว่า ผ้ายันเนี่ยตอนเนี้ยอย่างอย่างหนึ่งกาสองห้าหนึ่งเก้ามันก็ไม่ถึงขนาดที่จะต้องแบบลงทุนทำบล็อกหลอกมาเนาะนะฮะมันก็ถามว่ามีเยอะไหมมันเยอะมันเยอะครับเอ่อของของของแท้เนี่ยเยอะมากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนมันก็แจกฟรีผมก็ถามถามพี่ๆเขาแล้วก็เวลาเขาได้มาเขาก็ได้มาเป็นปึกเลยแล้วก็เก็บเป็นปึกเนี่ยแหละสภาพมันก็ดีมากนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมนะฮะแต่ก็สังเกตบล็อกด้วยนะฮะบล็อกก็ถ้าสมมุติว่าบล็อกเป็นตัวริ้วแบบบางๆแบบนี้อย่างของผมเนี่ย เอ่อ คิดเอาไว้ได้เลยนะฮะว่าเป็นปีลึกแน่นอนนะฮะอืมเห็นไหมมันจะมีสะเก็ดสะเก็ดอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างนี้มันไม่มีเครื่องหมายถูกเห็นไหมมันจะตรงไปเลยนะอืมอย่างเงี้ยนะต่างกันเลยเห็นนะผมก็จะ compare ให้ดูยังไงดีนะฮะ นะครับผม ตัววนๆก็เหมือนกันนะครับผม ก็เอาง่ายๆเลยก็ ดูพ่อค้าแล้วกันนะฮะว่าพ่อค้าคนไหนมีโปรไฟล์ดีเชื่อถือได้นะฮะ แต่ผมว่ามันก็ไม่น่ามาหลอกหรอกน้อยน้อยคนนะที่จะเจอนะครับผมแต่จะเจอราคาเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนแล้วกันนะฮะอ่ะอันนี้ประมาณนี้หนึ่งเอาไว้ แขวนที่บ้านเนาะหรือพกติดตัวก็ได้นะฮะไซส์นี้นะครับผมส่วนพกติดตัวอีกไซส์หนึ่งนะครับที่ให้ผมให้ชมนะฮะ อันนี้ผมให้ดูหนึ่งกาเนาะสำหรับพกติดตัวเนาะก็อันนั้นก็พกติดตัวได้นะที่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับผมส่วนอันนี้รายการนี้คือปีสองห้าหนึ่งเก้าเหมือนกันฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเอ๊ะไปดูตามเพจตามอะไรทำไมสองห้าหนึ่งเก้าเยอะจังคือสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยเออเขาทำออกมาแจกเยอะนะฮะอืมเอาง่ายๆเลยเป็นช่วงยุคต้นๆที่บูมบูมที่บูมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะว่า ว่า อันนี้ก็คือ option เดียวกันกับเมื่อกี้เลยคือหนึ่งกาสองวนหางสั้นนะครับผมนะฮะปีสองห้าหนึ่งเก้าเพื่อนจะสังเกตฟอนต์เห็นไหม เพื่อนจะสังเกตฟอนต์ว่าเป็นฟอนต์แบบ แบบอารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกันกับอันนี้เลยสองห้าหนึ่งเก้าเห็นไหม เพื่อนดูผืนนี้กับผืนนี้นะฮะเห็นไหม เห็นไหม ฟอนต์เท่ากันเลยเอาง่ายๆเลยนะครับเอ่อเทียนกัวเนี่ยเหมือนกันเลยซื่อฮกนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ ส่วนคือผมคลี่ออกมาไม่ได้ไงคือผมได้มาแล้วเขาเลี่ยมมาแบบนี้อยู่แล้วตัวถูกเนี่ยเส้นริ้วเหมือนกันเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็เป็นสีหมึกเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะมองเพราะว่ากล้องมันกล้องมันแสดงออกมาเหมือนเหมือนอันนี้จะเข้มกว่านะฮะแต่มองด้วยตาเปล่านะเป็นสีเดียวกันเลยนะฮะแต่ผืนนี้เหมือนก็จะเก็บรักษาได้ดีกว่านั่นเองครับแต่บล็อกลายริ้วเนี่ยตัวเทียนกัวเนี่ยซื่อฮกเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะ ผมจะยังไงดีอะผมลงกล้องไม่ไม่ค่อยเก่งด้วยนะฮะเอาเพื่อนเอาเพื่อนๆดูสังเกตตัวเทียนนะฮะ อ่าตัวเอากล้องสกปรกด้วย <laughs> ไม่เป็นไรนะให้อภัยกันได้นะดูตัวเทียนนะตรงตรงรู้สึกว่าตรงนี้มัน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 ขาดใช่ไหมนะฮะอ่าเพื่อนๆดูสังเกตมันขาดนะครับผม นะครับอ่ะตัวในนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเอา ผมก็ลงกล้องไม่ค่อยเก่งนะฮะ นี่นะมันจะขาดเหมือนกันเลยนะ คือผมสันนิษฐานเอาว่า ผืนนี้กับผืนเนี้ยบล็อกเดียวกันนะครับผมแต่ว่าคลี่ออกมาจะเท่ากันไหมมันต้องเท่ากันสิเพราะว่า เพราะว่าตัวฟอนต์เนี่ยเท่ากันเลยนะเท่ากันเลยนะครับผมนะฮะ คือบางครั้งอะ ถ้าเพื่อนมีของแท้สักผืนหนึ่งเนี่ย เพื่อนจะจับอาการของที่ ที่ต่างปีได้เลยเออถ้าปีปีหนึ่งเก้าสักผืนหนึ่งนะฮะเพื่อนจะจับอาการต่างปีได้เลยอ่ะดูตัวนี้ ถ้าอันนี้มันอยู่ในกรอบอ่ะมันจะแลดูใหญ่กว่าหน่อยๆนะฮะกรอบที่เป็นเลนแบบนี้มันจะแลเหมือนมันขยายเนาะอ่าเพื่อนๆเอ่อถ้าเอาพระไปเลี่ยมอะคริลิกเพื่อนๆก็จะมองออกอยู่นะครับผมอ่าเพื่อนดูสองอันนี้เหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะเส้นขาดเส้นชิดอะไร เอ่อ เส้นมันเกยกันยังไงเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะเหมือนเหมือนจริงๆนะฮะแล้วก็ความยาวของหางก็เท่ากันเลยนะฮะจากที่ผมดูนะมันเท่ากันจริงๆนะฮะ อ่าเหมือนกันไหมอ่าผมมีสองอันเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับเหมือน เหมือนกันเลยฮะตัวเทียนก็เหมือนกันนะ เทียนกัวนะครับแล้วก็เส้นริ้วของตัวเครื่องหมายถูกเนาะเนี่ยเนี่ยคำสั่งเนาะ คำสั่งจากเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับผมก็ประมาณนี้ผมเลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะว่าปีสองห้าหนึ่งเก้ายังมีให้บูชาอยู่แต่ดังนั้นแล้วแต่พ่อค้าเนาะว่า จะถูกหรือจะแพงหรือยังไงลองผมว่าลองติดต่อลองคุยดูอะถ้าจะให้ผมประเมินเหรอ อันนี้ผมบอกไม่ได้นะว่าผมเอ่อได้มาเท่าไหร่นะครับบางคนบอกอุ้ยได้ถูกเกินอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าบอกว่าผมได้มา สองสามร้อย ก็จะหาว่าของผมปลอมหรือเปล่าแต่อย่างเงี้ยผมว่ามัน มันอยู่ที่ มันอยู่ที่โชคเราด้วยดีกว่าว่าเราจะโชคดียังไงต่ออากงนะครับผมนะฮะตัวนี้ถ้าหาเล่นหาเช่ากันอยู่ผมว่าถ้าพี่มีเพื่อนๆพี่ๆมีสักห้าหกร้อยเนี่ยผมผมว่าน่าจะมีนะครับสำหรับ ลักษณะแบบผมนะลักษณะเป็นผ้ายันแบบนี้นะฮะผมประเมินให้ละกันก็ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับผม เอ่อน่าจะมีนะฮะณตอนนี้นะปีหกหกนะฮะเอ่อถ้าหกเจ็ดหกแปดผมไม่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 มั่นใจแล้วละนะฮะแล้วก็ ว่าเพื่อนจะรู้จักพ่อค้าคนไหนถ้าพ่อค้าคนไหนแบบเราซื้อขายกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลดให้นะอย่างของผมผมก็มีเขาก็ลดให้นะครับผมอย่างนี้ก็เหมาะสำหรับพกติดตัวผมพกประจำเลยก็ใส่กันแหนบแบบนี้แหละครับผมนะฮะแล้วก็พกติดตัวนะออกไปค้าขายนะฮะออกไปเจรจาต่อรองนะฮะลูกค้านะฮะ สำเร็จสมหวังทุกประการด้วย พรประทานฟ้านะฮะจากอากงเซียนแปะนะครับอ่ะโอเคตั้งงั้นแล้วขอบคุณมากนะที่มารับชมเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยผมพูดไปเออไม่มีข้อมูลไหมพอดีผมก็มีพอดีผมก็มีข้อมูลแบบนี้เนาะอืมนะฮะเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมารีวิวเอ่อหนังสือให้พี่เพื่อนๆดูดีกว่าถามว่าหนังสือมันตอบอะไรได้มากไหมมันมันมันไม่ได้เยอะหรอกฮะมันตอบอะไร ได้ไม่เยอะหรอกนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลการศึกษาในระดับหนึ่งเลยนะฮะในระดับหนึ่งเห็นไหมเขาก็จะบอกปีไหนหางสั้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหางสั้นนะฮะหางสั้นหางยาวอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าหนังสือเก็บมาหมดไหมผมคิดว่าเก็บมาไม่หมดนะฮะมัน มันอย่างว่าผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เพราะว่านะปัจเมื่อก่อนนะผมคงคิดว่าน่าจะเป็น ผู้จัดสร้างนะฮะสำหรับอากงนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ มันมีฟังสร้างปัจจุบันมันมีการสร้างสองฝั่งเนาะมันมีฝั่งทาง ศาลานะศาลานาทีสร้างเองด้วยลูกศิษย์ลูกหาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ศาลเจ้าริมน้ำปงเถากงนะฮะอันนี้ก็ขอจัดสร้างเหมือนกันก็สร้างเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าจะสร้างที่ไหนต่างเวลาต่างเวลาต่างวาระนะครับผมจะปีใหม่หรือปีเก่านะฮะต่างเวลาต่างวาระแต่สิ่งที่มันเหมือนกัน อยู่จริงๆเลยคือ อากงเซียนแปะโรงสีนะฮะนายนาทีทองสิรินะฮะอย่างที่เราขอเอ่ยชื่อเป็นภาษาไทยคนไทยเลยละกันนะฮะประมาณนี้ก็ขอให้อากงประทานพรให้กับเพื่อนที่มาดูนะครับเทียนกัวซื่อฮกโงลี่เทียนกัวซื่อฮกโงลี่เทียนกัวซื่อฮกโงลี่ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะร่ำรวยเงินทองนะยิ่งทำงานสุจริตก็ขอให้รวยกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วสวัสดีครับ